เจอพี่ชันชัยอีกครั้งหนึ่งครับขอถ่ายรูปนะครับ นี่ครับหล่อมากครับวันนี้ครับนะครับค่อยๆนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงวัดพระเจ้าหลวงแห่งเมือง Keng Tung แล้วนะครับ
คืนนี้ มีโคมที่นี่ป่ะที่เดิมไหม
ครับผมครับครับครับ เขาเริ่มกันหรือเปล่าวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูละดูบรรยากาศข้างทางแห่งเมืองเชียงตุงไปก่อนนะครับวันนี้ครับสุดยอดนะครับ บรรยากาศมืดๆนิดหน่อยแต่ฝนยังไม่ตกนะครับ วันนี้ก็สุดยอดนะครับก็คนมาทำบุญมาได้เยอะมากครับประมาณ400กว่าคนโอ้โห ทั้งหมด400กว่าคนนะ ไข่เซียวอ่ะ ครับ เชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยครับผม
แล้วขอนิดนึงมาถ่ายนี่หน่อย
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งครับผม
นี่คนสวยดิเดี๋ยวไอดอล
นี่คือนางเอกครั้งแรกของเมืองเชียงตุงนะครับ
ถ่าย
ตัวเองหนึ่งกันนะ
อาย
ไอเปิล
ไม่อายไม่อาย
ไม่อาย
โอเค
โอเคครับผมสุดยอดนะครับบรรยากาศเดี๋ยวนี้ เขาย้อนถ่ายกันแน่คนล่างอ่ะ
อยู่ค่ะมากเลยนี่
กามาเดี๋ยวไอ้ลูกตะเกียกมาอะไรเงี้ย มากินตั้งใจนะว่าเมื่อป้องอะไรนะเมื่อ
เมื่อฝนตกอย่างนั้นเลย
อ๋อ ตึกติกกาไหม เจ้าวันนี้วันเกิดอ่ะวันเกิดไหม
เกิดค่ะมาหนังเด่นที่อยู่บ้าน
สมห้องฟองว่างที่ไหนนี่นะ
เป็นข้าปอกตะเกียงมาถึง
คนถ่ายคน
เอาแล้วโอ้โหนึกไม่ถึง
เขาดัง
โอ้ยลังมากครับนี่อย่าลืมซื้อปลากระติงไปนะ
1 2 3
ผมก็อยากถ่ายนี่ไงเนอะ นี่ครับคนหลังต้องเป็นนี้ครับผม พี่ถ่ายได้ถ่ายได้
แล้วถ่ายให้ รู้จักกันหมดเลยนะเนี่ย
ยิ้มหน่อยครับ
1 2 3
น้องคำสาวใจเด็กนะถ่ายน้องคำสาวนี่ น้องสุคำแล้วผมขอถ่ายหน่อยแล้วนายมาย้อนถ่ายน้ำฝุ่ง ตรวจตั้งล่างเลยครับไม่เป็นไรครับผม เอากดล่างก่อนรอบมั่วอะไรกันนะ
1 2 3
น่าตื่นเต้นมากครับ
ไอ้แบกิวนี่กินหนักกว่านี้ ไอ้แบกิว ตัดหัวตัดท้ายไหมพี่
โอ้ใส่ได้ในเพจส่งผ่ายอะไรครับ
ไม่คุณต้องกินคู่กับผม
โอ้
เฮ้ยต้องกินได้คนพื้นที่ต้องกินได้
ลองดูก่อนลองดูก่อนมีในน้ำจิ้มของมันอะ
เฮ้ยมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ต้องกินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ไหนน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มไข่หรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย
นี่ครับต้องกินหนอนไม้
ผมเห็นมันอยู่ในน้ำผมนึกว่ามันตายหมดแล้วนะ
สด
มันไม่ตายอะอยู่ในน้ำ
ตื่นเต้นมากครับวันนี้ครับโอ้ เอาจริงเหรอพี่อัญชัยเนี่ย หนอนไม้หรือว่าม่วงตุนเนี่ย
ม่วงตุ่นคือยังไง
ม่วงตุนมาเอามาจากในลินมัน
ในดิน
อันนี้โตอยู่ในลินหรือว่า
ต้องถามเจ้าแม่ค้าไหม
ที่ไม้เร็วๆถามดูก่อนก็ไอ้ จะเป็นม่วงตุนผมไม่เอา
อ๋อ อ๋อ เขาบอกว่า โอ้ย พี่
เอาจริงไหมครับ
ลอง
ดูครับพี่ชันชัย
ผมออกตังค์ให้ พี่กิน ที่หนึ่งคนละก้อนมา
อะโลโล
ชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวอะโลโลไหม
จัดไป
กล้าไหม
ไม่เอาเหรอ
โอ้โห้ตัดสินใจตั้งนาน
โอ
บอกว่าไม่กล้า
นี่ครับหนอนไม้
มา
ไหนไปไหนคนนั้นโต
Seem Hug มาคนละตัว
ครับผม
Seem Hug ก่อน มาผมถ่ายให้
ตอนนี้ยังมันไม่มีน้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้ม
ไปขอดิ
ผมกล้าแล้วเร็วเร็วเร็วก่อน
เอาน้ำจิ้มมา
อ๋อนี่ไง
มาน้ำจิ้มมา
งั้นพี่เกลือมาเขียนพี่กันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ถ้า Seem Hug ท้องเสียใครจะนำทัวร์
ผมถ่ายให้สองเครื่องเลย
ขอเครื่องเลย ดูนะให้เห็นนะ ตัวละ 1,000 จาร์ดนะตัวละ 1,000 จาร์ดตัวนี้
ครับ
คือตัวละ30 บาท ผมกับ Seem Hug คนละช่องกันนะฮะแต่ว่าจะให้ไปดูว่าเราจะกินกันนะ
แป๊บหนึ่งน้ำจิ้มมันจะมีกลิ่นอีกอย่างนะนี่คือน้ำ
อ๋อก็คือ จริงๆแล้วถ้าเป็นคนอีสานบ้านเราอ่ะ
ตัวมันเล็กเกินไปเอาตัวใหญ่มา
เขาก็กินดิบๆแบบนี้แหละมันจะมันๆแต่ว่า
นี่มันเล็กเอาตัวใหญ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
อ๋อนี่ตัวนี้ผมกินตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้เผาแล้ว อันนี้เผาแล้ว
เผาแล้วยัง
อันนี้
กล้ากินหน่อยถ้าอย่างนี้
เร็ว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 
พอได้พอได้
เดี๋ยวผมนั่งจะทำยังไงเนี่ยกินแม่ตัวลิบ
อันนี้คือเผาแล้ว
เผาแล้วทอดแล้ว
อันนี้คือ
ดิบๆช้าๆดิช้าๆดิ
ดิบ
ฮัลโหล
ช้าๆช้าๆช้าๆอันนี้ปากก่อน
อันนี้น้ำจิ้มนะครับจิ้มกับอันนี้
มา อันนี้ Seem Hug อันเลือกตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเดี๋ยว
ตัวนั้นนะ
เดี๋ยวผมถามดูทางในมันเฮ้ยทางในมันมีอย่างนี้มีอย่างนะ อ๋อไม่มีจัดไปเลย
โอเค
อู้ยังไม่ตายเอา
เฮ้ย เอาทรมานสัตว์เดี๋ยว
เอา
ไป
เอาอย่าใจก่อนนะ
ไปก่อน มัน
ฮัลโหล
หุ้ย
อร่อยครับ
อาโลโล
อโลโลอโลโล
ฮัลโหล เอาอีกตัวหนึ่ง
โอ้
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวพี่ไม่ได้กินนะเอา
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
เดี๋ยวกินเดี๋ยว
แล้วพี่
เบิ้ลเลย
สั่งใหม่เอาอีก
โอเคครับมันโต
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
เฮ้ย
โอ้มันขบเล่นโอ้
เฮ้ยมีขบลิ้นด้วยเหรอ
โห ขบเล่นขบเล่นเอา
ขี้โมน่ะมีขบลิ้นด้วย
โอ้ย
หวานมากอร่อย
เอาละ
เอาลง
มีอโลโลแล้วครับ มา
เนี่ย
ไม่ใช่กระแดะนะ
อันนี้นี่ต้องกินกับอันนี้เลย
ผมเคยกินไข่ข้าวอันดับ4ของการเสื่อมโอ้อันนี้
อันนี้กับอันนี้
โอ้โห งานเข้านะฮะมาเชียงตุงทีไรผมเจอไอ้นี่ทุกทีเลยนะฮะ
อาโลลูนอนดิบ
อะโลโลหุ้ยนี่อะไรดูมาดูใกล้ๆอันนี้อะไร
เนื้อแพะนะครับเนื้อแพะยำเนื้อแพะ
อันนี้เนื้อแพะ เนื้อแพะเนื้อแพะ
เอาเลยคิวพี่แล้ว
มาผมคิวผม
ไม่ใช่น้ำเปล่านะเนี่ยเหล้าขาวนะ
เอาไม่ใช่น้ำเปล่า มา เฮ้ย เหรอ โอเค
เดี๋ยวก่อนผมเอาขยำให้
มันเดินถือนี่นะมาอะโลโลมา
เนื้อแพะนะครับผม
เอาจริงๆมันมีน้ำจิ้มอย่างหนึ่งนะ
โอ้ยมาได้โห เอาไม้โป้งจะใช้ราคาไปละ
อันนี้ก็คือโอ้โหสงสารมันก็สงสารนะ
จัดไปเลยเอ้ยกบลิ้น <laughs> กบลิ้น เอาเลยน้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่า
ไม่ไหว
อย่าเอาออกจัดไป มันคล้ายๆอาหารทะเล เราขาวนะเออ ฮัลโหลแล้วเอาน้ำเปล่าไหม
ฮะ
เฮ็ดจง
แต่รสชาติมันไม่มีอะไรไง มันก็ไม่มันไม่อะไรมันเหนียวๆอ่ะ ก็โอเคนะเดี๋ยวนะชิมไหนๆก็ชิมเดี๋ยวผมจ่าย2,000 จาน อันนี้แบบสุก นี่แบบสุกใส่ข้างผลเลยนะ ลงมาเต็มอาชิม
อย่างนี้เอาเนื้อไปยำ
ทอดอร่อยกว่าเยอะ มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นไหม้
เอาเนื้อไปยำแทน
สุกอร่อย แบบสุกอร่อยมากเลยเฮียมันกรอบ มันหอม
หอมเตะ
หอมไหม หอมอร่อย
อร่อยไหมครับ
แต่มันแพงหน่อยแล้วตัว30 บาท
ลอง30 บาท จัดไป
ครับ
จัดไป
จัดไป
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับนี่ครับ15ได้เถอะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับผมโลโลโล วันนี้ขาดไปอย่างหนึ่งครับพอดีไม่มีสาวนะครับผมก็อาหารมืดอาหารค่ำนะครับ วิวสวยๆแห่งว่านที่หนองตุง
เดี๋ยว
เบียร์ไหมเป็นเบียร์นะ
ครับก็
เดี๋ยวเอาแม่งช่วยไม่ได้ใช่ไหม
มิสเตอร์ฮอต พี่ชันชัยเราก็ได้เต็มที่นะครับวันนี้ครับ ระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไม่ละครับผมกลับไปบ้านเขาคงหัวแตกครับ
พี่ธนุพงศ์ก็เอาผัดไทยไปฝากพี่ชันชัยบ่อยๆนะครับ
ครับ
ต่อไปอาจจะเป็นการเยี่ยมไข้ครับ
เอาโอเลี้ยงด้วยนะครับต้องกินโอเลี้ยงครับ
โอเลี้ยงครับ ข้าวผัดครับ
กาแฟเดี๋ยวมันบูดครับกินโอเลี้ยง เกี๊ยวหมี
กระน้าหมูกรอบสุดยอดเนาะคืนนี้
ร้านอาหารริมหนองตุ่ม
หวานเต๊ะ
อากาศดี
อร่อยอากาศดี
ยุงไม่มี
ถึงไม่มี
ครับผม
ยอดเลย
ครับผม
คืนนี้ทุกคนเดี๋ยวเกิดมีไฟดับปุ๊บนะ
ตังค์ไม่ค่อยมีด้วยครับ
เปิดนะครับ
เอามือถือเปิดไล่แล้วครับผม
มองไม่เห็น
ไม่ได้เร็วเอารถปิดไฟมานี่ก็ได้
โอโลทิพย์ทั้งหลายครับ
วันนี้ผมม
นี่โดยคนที่อายุมากก็หมด
ี backup โดยพี่
นี่ครับที่ตัวจริงสาวงามแห่งลาอูชีนะครับ นี่คือลาอูน่านะครับ black and white color traditional dress การเข่งงานนางแบบของเชียงตุงนะครับวันนี้ครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนี้ครับผม นี่ครับนางโวจันนองเงินคนงามที่สุดของเมืองเชียงตุงนะครับ นึกไม่ถึงวันนี้จะมาเจอนางเอกตัวจริง นี่ครับนางเอก สุดจำที่ของไทยคือนะครับ อาโลโล เฮ้ยนางโวจันหนองเงินโอ้ยงามจริงๆ โอ้ยหนูนางฟ้าชัดๆ โอ้ อาโลโล โอ้ยนางโวจันคนสวย
ခါနံပါတ်8ညီမလေးကတော့သွားတာဖြစ်ပါတယ်ရှင်
โอ้ยอมือบัว มาเลยครับสาวอาขานะครับ
ခါနံပါတ်9ညီမလေးကတော့ရှင်
ก็สาวงามของเมืองเชียงตุง นี่คือนาง ตามเต้นนะครับสวยยอดนะครับ สาวโรงเรียนเชื้อชาติ
ထပ်မံဝင်ရောက်ယှဉ်ပြိုင်တဲ့ညီမငယ်လေးကတော့ခါနံပါတ်15အားစုဖြစ်ပါတယ်ရှင်။
อาชู
အခါ လူမျိုးတို့ရဲ့ရိုးရာဝတ်စုံလေးနဲ့ပါဝင်ယှဉ်ပြိုင်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်။
ได้ครับ ไปนะ ฮะ 10 ปลายเหรอ
10 ปลายนะ
ครับผม
นำเที่ยวกี่คน 10 คนเหรอ
อ๋อ ประมาณ 10 กว่าคน
เยอะเลยนะ
ครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ บรรยากาศนี้